เปิ้ล
น้องของเปิ้ลและน้อง
เปิ้ลกับปิม
ปิม
ค่ะเปิ้ลกับปิม
อันนี้พี่ปิม
อยู่ใกล้วัดเจดีย์
วัดเจดีย์ไอ้ไข่
วัดตะไคร่นี่แหละ
อ๋อ
เนี่ย
FC วันนี้เราบุกวัดเจดีย์ไข่นะ
ใช่
นี่อยู่ข้างหลังวัดเลยนะ
ใช่ ยังไม่ถึงวัด
เดี๋ยวยังไม่ถึงวัดที
ยังไม่ถึงวัด
เหรอแปลงนี้มีอะไรอาจารย์ชา
มีดอก
<laughs> โอ้ใช่ดอก
นะ
เต็มเลย
<laughs> ใช้ของผลิตภัณฑ์ซานโฮไปกี่รอบนะ หนึ่งรอบ
ใช้ตัวไหนบำรุงกระตุ้นหรือตัวไหน
ตัวพึ่งเทอร์โบ i9 เทอร์โบแพนแคลเซียมโบรอน
เอาสี่ตัว
นะ 4ตัว
ครบเลย
ครบจุกๆไปเลย
จุกๆเลยฉีดแบบไหนอะจุกๆ
ฉีดเนี่ยต้นแล้วก็ไปท้องกิ่ง ปุ๊บ อย่าให้ โดนใบ เดี๋ยวมันจะออกที่ใบ
อ๋อ ใช่ใช่แล้วฉีดไปนานยัง
7 วัน
อ๋อก่อนฉีดมันเป็นยังไงเนี่ย
ไม่มีดอก
แล้ว dealer รายใหญ่เราไปไหนเนี่ย dealer รายใหญ่มาดูดอกเลยนะเนี่ยจะได้ไปบอกโซนนู้นหน่อย
ส่วนที่เขาไม่ออกดอกนะ
โซนที่เขาไม่ออกดอกนี่ใหญ่เราเข้ามาตรงนี้หน่อย
อ้าว dealer โรงงานเนี่ย
นี่ เป็นไง dealer รายใหญ่เห็นแล้วเป็นยังไง
ดูดอก
สบายใจยัง
อึ้งเลย
ดอกสวยดอก
อึ้งไหม
อึ้งเลย
สวย
ดอกสวยมาก
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยวนะคุณปิมเข้ามาใกล้ๆก่อนจะไป
ใกล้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 
ฉีดไปประมาณ7 วัน
7 วันครับ
แล้วอันนี้คือนี่หลังจาก7 วันเหรอ
ใช่
อ้าว แล้ว
ดอกมันยาวไง
ถ้ามันยาวเกินไปอ่ะ
มันใช่
มันใช่หรือเปล่า เหรอ
ของผมก็เป็นแบบนี้
หมูยาวมากเลย
ใช่
หรือมันได้ฝนดีแถวนี้
มีฝน
แสดงว่าถึงน้ำนะ
ง่าย
น้ำ
ถ้าเรา ออกดอกแล้วได้น้ำเนี่ยขั้วมันจะยาว
ยาวเลย ยาวเหยียดเลยตอนนี้นะ
นะ
โอ้
สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์
ดอกสดเลยอ่ะ
ดอกสมบูรณ์
ดอกเขียว
ดอกขั้วเนี่ยโอเคอยู่ความยาว
สวย
เหรอจริงๆแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วนะ
งั้นเขาบอกว่าอีกรอบหนึ่ง
จะเอาอีกรอบนึง
ใช่
เอาตัวเอา
ต้นที่มันยังเหลือกิ่ง ที่ยังไม่ออก
อ๋อ บางต้นคือว่ามันดื้ออยู่ออกน้อยเหรอเราจะไปซ้ำเฉพาะกิ่งนั้น่นึกว่าจะซ้ำกิ่งนี้อีกรอบนึง
ใช ไม่ซ้ำได้แต่ว่าอันนี้ก็คือมันเป็นการ
บำรุงไป
บำรุง
บำรุง
บำรุงไปอ๋อ
ให้อาหาร
อาหารเพิ่มได้
แต่ทางดินยังไม่ได้บำรุงเนาะ
ไม่ได้บำรุงเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวของโปรแคปมาใส่แล้วก็ปุ๋ย12 62มาลงให้
อ๋อหลังจากนี้ก็จะเป็นซานโฮ
ใช่ชุดของซังโฮหมดเลย
ใช้ไป อ๋อเพราะดอกเยอะมากต้องบำรุงแล้วนะ
ครับเพราะปีนี้
เดี๋ยวแย่งกันหลุดร่วงอีก
อยากได้ประมาณ30 ตัน
เหรอ กี่ไร่แปลงเนี้ย
ประมาณ8 ไร่
8 ไร่160 ต้นกี่ต้น160
200 กว่าต้น
200เอากี่ตันนะ
30
30ปีที่แล้ว
แล้วปีก่อนเท่าไหร่
ปีก่อนได้แค่13เอง
13 ตัน
13 ตันนี้เอาลูกกี่ต้น <laughs> ทำไมน้อยแท้
น้อย
มันไม่มีดอกหรือมันเป็นยังไงปีก่อน
ปีที่แล้ว
หรือมันมีแล้วมันร่วงหรือมันยังไง
มีมันร่วง
อ๋อมันมีแล้วมันร่วง
เหมือนบ้านเราเนาะใช่ไหมมันร่วง
ใช่ อันนี้ตอนดอกร่วงเราก็ใช้ตัวของ i9 กับแคลเซียมโบรอนฉีดไปที่ดอกเลย
กระซวกเข้าไป
กระซวกกระซวก5 วันกระซวก 5วันกระซวก
เอาให้ไส้แตก
ไส้ทะลักไปเลย
มันจะได้บานติดหางแย้ดีๆนะอาจารย์
ใช่ ใช่มันจะได้30 ตันเพิ่ม
อ๋อ เหรอจาก13 ตันเนี่ยนะจะเอา30เลย
ใช่ 30เลย นะคูณ2นะครับ
นะ โจทย์ยากอีกแล้วเรา
นะ
เยี่ยม
คูณ2นะต้นทุนเท่าเดิมนะครับแต่คูณ2นะครับ
โจทย์ แต่คูณ2เลยนะ
ลูก AB ล้วนๆนะครับ
AB ด้วยโอ้โหนี่2เด้งไงนะ
สองเด้งสองเด้ง
ปริมาณก็จะเอาเพิ่มทรงก็จะ
ใช่
AB อีก
จะเอา AB
ใช่
นะจากที่เขาซื้อ
โอ้ นะ
ตกไซส์60เราต้องการ160อ่ะ
โอเค
โอ้
แต่กันแตกต่างกัน100นึง
เหรอ แล้ว
ตันละแสน
แต่ละแสนเลย
10 ตันล้านนึง
เขาเรียกว่ารวย2เด้ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เพิ่มอีก3 ล้าน
เ
เจ้าของสวนมึน
จ้าของสวนโม่คำนวณให้เรียบร้อยแล้ว
คำนวณให้เรียบร้อยแล้วเรา
ยังเพิ่งเป็นเหยียดตีนหมู นี่มันสวยต้นเดียวหรือเปล่า ทุกต้นน่ะ
ทุกต้นหนู
ทุกต้นหลาวไอพีนี่เดี๋ยวเราหันไปต้นหลังหน่อย
โอ้ย มันไม่ได้ฟลุกนะ
อันนี้คือหัวถนนแล้วนะ นี่ติดถนนเพื่อนบ้านเลยนี่
เอามาเร็วมาเร็ว
หมูนี่กิ่งล่างก็ออกหมดนะกิ่งล่างเนี่ย
อีกต้นนึง นะ ออกหมด ออกยัน ต้นกิ่งเลย นะ
โอ้โห
ยันต้นกิ่งเลยด้วยข้างบน เต็มหมด
โอ้จริงๆก็เหลือแล้วนะ
ครับนี่ก็ได้แล้วนะต้น
ยังจะซ่อมอีกนะ
ซ่อมต้นที่ไม่ออกไง
อ๋อ
บางต้นมันดื้อไง ดื้อ
นี่ยังทยอยมาอีก
อย่าต้นนี้ไม่ดื้อไง มันไม่ดื้อแล้ว
มันไม่ดื้อมัน <laughs> แล้วปีก่อนๆเป็นแบบนี้ไหมเยอะอย่างนี้ไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะด้วยแล้วร่วงด้วยเหรอ
เขาถึงได้13 ตันไง
อ๋อ
ได้น้อยไง
คือปีนี้ก็คือ ได้ดอกเยอะกว่าเดิม
ปีนี้ เดิม
แต่ว่าช่วงร่วงยังไม่รู้เพราะยังไม่ถึง
ไม่ถึงเดี๋ยวผมก็จะเอา พวกบำรุงทางดินมาให้และตัวฉีดดอกมาให้
ใช่ไหมถ้าดอกร่วงนี้อาจารย์ชาก็ร่วงเหมือนกันนะ
ร่วงเหมือนกันผมต้องฉีด
<laughs> ฉะนั้นส่วนนี้ก็ต้องดูแลให้ดีอ่ะเดี๋ยวให้คุณพิมพาเดินหน่อยที่ว่ามันทุกต้นไหมเนี่ยนี่ได้เห็น2ต้นเอง
ต้นนู้นก็ได้
ฝั่งไหนมีหลายล็อกเหรอ
มีหลายล็อกมีทุกล็อก
เอาล็อกเดินง่ายๆนะเพราะวันนี้
ฝนตกเหรอ
ฝนมาตลอดเลยนี่
มาล็อกนี้ก็ได้มา
พาดูต้นที่ออกนะต้นที่ไม่ออกไม่ต้องดู เหมือนกดดันเจ้าของสวนยังไงสักอย่าง
เนี่ยตรงนี้ตาดอกก็ยังมี
ทยอยไปอีก
ฟอร์ มออกอีก
ต้นนี้กิ่งน้อยเท่าไหร่กิ่งล่างไม่มีนะ
ออกนี่ก็ออกอีก
แต่ก็ออกนะ FC
ครับ
ต้นนี้อ่ะ
ออกหมด
โอ้โห
นี่ ระยงระยายเขาเรียกอะไรนะ
ดอก
ยุบยับเหรอหรือเรียกเขาเรียกอะไรอะ
ดอกเป็นสีทองนะ
เยอะแยะ
เป็นสีทองเลย
โอ้โห
โอ้โห ต้องพูดให้ครบนะดอกสีทอง
ดอกสีทองนะ อ
อย่าไปตัดคำไหนออก
ย่าตัดสีออกนะ
อันนี้มันแฉะไหมเนี่ยเราข้ามได้ไหมเนี่ยเราจมไหม อ๋อเอากล้องเรายังแหงนอยู่นะ
เนี่ยยา บริษัทเราดีจริงๆ นะ ดูยัน
อ๋อแข็งอยู่ไม่ยุบ
นี่ ยันกิ่งล่างเลยนะ
กิ่งข้างล่างมาหมดนะ
ชนโคนเลย
ปกติกิ่งล่างนี่เขาจะออกค่อนข้างยาก
ใช่
แล้วก็ออกไม่ค่อยชนโคนใช่ไหมแถวบ้านเรานะ
ใช่ใช่ เห็นไหมเราถ่ายกันฝนตกไง
เอานี่ทะลุต้นมานี่ <laughs> ไม่ใช่แค่ชนโคนนะทะลุมานี่
ยิ่งฝนตกยิ่งออกเนี่ย
ทะลุมานี่ เหรอ
ใช่
ตามหลักฝนอย่างนี้มันต้องแหลมแหลมบ้าง
แหลมๆนะอันนี้ไม่แหลมเลยครับดอกแน่นอน
กลมบล็อกหรือมันเพิ่งตกวันนี้เหรอ อ๋อ
อันนี้ตกเยอะ
อ๋
ตกเยอะบางวันอื่นตกปล่อยๆปล่อยๆใช่
อ คือตกบ่อยแต่วันนี้ตกเยอะ
ดูไปหนูอีกต้นไป ดูอีกต้นเนาะ มาแล้วเดินให้ตลอด
ไหนนะ มีทุกต้นเลย
นี่เริ่มมา
อ๋อแบบนี้ไหมที่ว่าจะซ้ำเนี่ย
เนี่ยจะซ้ำนี่ทางฝั่งนี้ก็มาแล้วนี่
ดูแต่ข้างบนก็เยอะในแงนไปนี่นะ
นี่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 
แงนไปก็มีหมดอ่ะ
เต็มเลย
อันนี้เล็กๆ
กำลังจะเริ่มนี่นะ
อันนี้เป็นเพิ่งมา
เนี่ยเราซ้ำตัวนี้ได้
แปลงนี้ดีตรงที่ว่าภูมันลอย
ล่างนะ ต้นไม่ค่อยป่วยนะ
จะป่วยยากมากแล้วรากหากินเขาขึ้นมาสูงแสดงว่าฝั่งเนี้ย อากาศเขาไม่ค่อยเขาเรียกแล้งจัด ถ้าแล้งจัดรากหลบหมดแล้ว
โอ้นี่
อ๋อรุ่นนี้น่าจะมาที่หลังใช่ไหม
ใช่รอเต็มเลยเนี่ย
อันนี้มาที่หลังเขารุ่นนี้ แต่ก็มานะชนโคน้นี่ชนโคนเลยเนี่ย
โอ นี่ เต็มข้างบน
อันนี้จะทยอย
ทยอยนี่ออกนี่ ตาดอกไง ตาดอกนี่
ต้นแบบนี้ทรงนี้น่าจะสัก60กว่าลูก ได้ไหม ได้นะ
ไว้
มาตรฐาน
กี่ลูกปีที่แล้ว
ปีแล้วว่า200กว่าต้นได้13 ตัน <laughs> อย่างนี้ถือว่าเต็มคาราเบลไหม
อืมใช่
เนี่ยเต็ม
แต่มันออกสองข้างไง
ใช่
มันออกสองข้างเงี้ย
สวยมาก
สองข้างคู่เลย
สวย
อืม
โอ้
ออกสวยเลยเนี่ย
ออกโหดจริง
ใช่ มอง
ได้ใจเลย
ออกโอ้โหอะไรเนี่ย
มาดูชื่นใจเลยเนี่ย
อืม
เหรอ
โอ้
กลางคืนจะมีใครแอบเอามือมาลูดเปล่า ไม่มีนะ
<laughs>
เช้ามาดอกไปไหน
ดอกไปไหนหมด ส่วนข้างๆว่าคนข้างๆว่าเนี่ย
ออกเยอะเหลือเกินอย่างเงี้ยแหมขอรูดสักหน่อยเถอะนะ
ขอรูปหน่อย
โอ้โหจริงๆนะมีทุกกิ่งจริงนะ
มีทุกกิ่งขนาด ข้างป่ายางออกยากนะเนี่ย
แล้วนี่เขาก็พ่นดีนะตรงที่ว่าปลายเขาไม่พ่นนะ
น่ะ
พอปลายไม่พ่นดอกมันไม่ออกไปถึงปลาย
เห็นไหมเต็มเลย
สวยสวย
ป่ายางว่าออกยากนะคะ
แสงมันไม่ค่อยโดนแสงไง
ก็ออก
ริมป่ายางนี่จะออก
แต่เราก็พาออกมานะ
ออกหมด
ยาวสวยงาม
ดอกยาวนะ
อย่างนี้แต่งง่ายไงดอกมันยาว
ซูมซูม
คนงานยิ้มเลยเนี่ย
ใช่
ถ้าดอกสั้นนี่แต่งยาก
เจ้าของสวนยิ้มเลย
เนอะ โอ้โหนี่เรียงเลยนะ FC เดี๋ยวฝากเรื่องการฉีดหน่อยนี่คุณปิมเขาบอกว่าตอนฉีดอะฉีดเฉพาะตรงไหน นะชี้เลยชี้อ่ะ นี่นะฉีดนะเนี่ย แค่นี้นะ
อย่างนี้
ไปปลายใบไม่เอาเลย
ไม่เอา
อ๋อนี่คือถูกต้อง
สุดยอด
นะแต่ว่าสวนแถวนู้นบางทีอาละวาดอย่างเดียวเลย
<laughs> ออกไปเนี่ย
โอ้โหดอกออกไปยันนู่น
ออกนี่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 
แล้วแปลงนี้ดีตรงที่ปลายไม่ออกก็คือไม่เหนื่อยตีดอกเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจัดระยะเอาจะง่ายนะ
ใช่
เนี่ย FC วิธีการฉีดอย่างนี้นะนี่ไต่ไป
ดอกเหลือ
แหมอยากจะเอามือลูดเล่นเท่ากัน <laughs> หมันเขี้ยว <laughs> อารมณ์สวนข้างๆเข้าสิง <laughs> โอ้สวยนี่เต็มราว
โอ้ เห็นแบบนี้ชื่นใจนะ
กล้องเต็มราวเลยนี่ มาหมดนะ
ของครูก็แบบนี้แหละ ที่บ้านออก เต็มหมด
กล้องไต่กิ่งนี้ด้วยเนี่ยมาเต็มราว แต่ก็ดีจริงๆนะปลายกิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่
แต่กิ่งไม่ออก
โอ้ยแต่อันนี้ก็ลามมาอยู่อันนี้ลามอยู่
แต่นี่มี อันนี้มีอยู่
สวย
ดูต้นนี้ ไม่มีกิ่งไหนไม่ออกอ่ะดู โอ้โห
โอ้โหเอ๊ะแต่ว่า ส่วนเนี้ยดอกรุ่นดอกค่อนข้างเสมอ
ใช่
สังเกตไหม
รุ่นดอกเสมอ
มันจะเป็นแบบรุ่นที่ไม่ห่างกันมากอ่ะสวย
นี่ขนาดไม่ยาวนะถ้ายาวมาเต็มต้นนะ
ถ้ายาวเต็มต้นข้อดีคือตอนแต่งแล้วเราบำรุง มันจะไล่กันทันเป็นรุ่นเดียวได้
ใช่
มัน
สวยแหละ
ดอกไม่ทิ้งช่วงเกินไป
อ่ะ
ก็
แนวทางทีนี้
แนวทางก่อนนะตอนนี้เอาแค่ว่าใช้ไปครั้งแรกเป็นไงคุณปิม ผลงานแค่นี้พอใจไหม
<laughs> อ่ะพอใจไหมพอใจ
พอใจตื้น
พอใจมาก
อ๋อ
ตันจนพูดไม่ออก
พูดไม่ออกแล้วอาจารย์บีบคออยู่เมื่อกี้
ตื้นตันตื้นตันดีใจ
ดีใจนะ
ดีใจดีใจ
อ๋อคือปีนี้ดีกว่าทุกปีแล้ว ในปริมาณดอกที่ออกมา
อืม
อ๋อ
ใช่
ต่อไปง่ายแล้วใช่ไหมทำดอก
ง่ายคือโทรหาอาจารย์ชาอย่างเดียว
อ๋อ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว
ให้อาจารย์เขาบอกมาทำไงบ้าง
จัดมา
จัดอย่างเดียว แล้วนับจากนี้จะฉีดอีกวันไหน
อีก7 วัน
7 วันนะ
7 วัน อีกนับจากนี้อีก7 วัน ฉีดอีกรอบนึง
อ๋อช่วงนี้มันฝนไง
ใช่
ต้องดูฟ้าฝนว่าต้องฉีดอากาศแห้งๆหน่อยนะ
พอละ
ทีนี้
พอชุดที่2ฉีดปุ๊บพอชุดที่3เราก็ถอดผึ้งออก ตัวเดียว
เดี๋ยวให้อาจารย์ชาสรุปว่าหลังจากนี้เราจะใช้อะไรในการบำรุงบ้างอ่ะอาจารย์
นะพอชุดที่2เราฉีดผึ้งเสร็จแล้วนะพอชุดบำรุงเนี่ย เราก็ถอดผึ้งออกตัวเดียว ฉีด
ทำไมที่ต้องถอดอาจารย์
เดี๋ยวมันผึ้ง
มันมาไม่หยุด
มันมาไม่หยุด
อ๋อ
มันเยอะ
เห็นบางคนเริ่มโทรมาว่าทำยังไงให้มันหยุดออก
พอแล้วบางคน
เราก็ใช้ตัว I9 แคลเซียมบอรอนแล้วก็เทอร์โบแพน3ตัว
สามตัวช่วงบำรุง
ใช้ช่วงบำรุงดอก ไปฉีดยาวๆไปเลยจนถึงหางแย้
หางแย้ให้มันขึ้นเกล็ดให้เรียบร้อย
ใช่ถ้าดูแล้วมันร่วง เราก็ยิงด้วย I9 กับแคลเซียมโบรอน2ตัว ไปที่ดอกเลย
อ๋อช่วงหางแย้เนี่ยถ้ามีการร่วงให้อีกเพิ่มการฉีด
เพิ่มโดสแล้วก็เพิ่มโดสแคลเซียมโบรอนเป็นกิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
แค่นั้นแหละ
ไอนะ1 ลิตร
I9 1 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรนะ
ต่อน้ำลิตรเอาแค่2ตัวนี้นะพี่เรียกว่าเอาฉีดเสริมในช่วงที่ว่ามันจะมีการหลุดร่วง
วิกฤต
หลังจากสมมติว่าติดหมดแล้วเรียบร้อยแล้วขึ้นเกล็ดเขียวแหนวเลย เอายังไงเราดูแลไงต่อ
ก็เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญาเลยเหรอ
ขายเลย
ขายเลยนะ ให้ลง300ไปก่อนเลย
เพราะมันจะมีลูก AB ทั้งแปลงเลย
เนื้อหอมช่วงนั้นเนื้อจะหอม
เนื้อหอมนะอ๋อ
AB ทั้งแปลงเลยอ่ะ
เดี๋ยวใครใช้ซันโฮนี่เราหาลงแบบราคาดีๆมาให้เลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ฉีดยาวๆชุดนี้แหละ
อืม
อ๋อไอนายทัวแพน
เพราะฉะนั้น
ไม่หลายตัว
พึ่งเทอร์โบแคลเซียมบอรอน
ไม่ยุ่งยาก
ใช่ 4 ตัวแต่ว่า
ยาวเลย
ผึ้งนะเราแค่ใช้แค่ซองเดียวต่อน้ำ1,000 ลิตรเท่านั้นเอง
อ๋ออัตราการใช้ก็เหลือซองเดียวต่อน้ำ1,000 ลิตร
ซองใช่
ก็ประหยัดแล้วตอนนี้
ประหยัดแล้วทีนี้
ยิงยาวๆทุก
ครับ
7-10 วัน จัดไป
ไม่ต้องหลายขวด
FC เนอะง่ายไหม
ง่าย
เนอะ
จำง่ายดี
บางคนตั้งบนปากถังเวลาผสมนะ 7-8 ขวด
ใช่
จับไปจับมาขวดไหนเป็นขวดไหนใส่หรือยัง
ใช่
ใช่
ก็คือสูตรอะช่วงดอกประมาณนี้เดี๋ยวมีช่วงลูกอีกจะมีการเปลี่ยนตัวสูตรที่ว่าขยายลูก
ขยายลูก
เป็นไอในสูตร2เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันแล้วกันช่วงนั้น
ครับ
บอกไปตอนนี้เดี๋ยวลืมอีก
เดี๋ยวลืมอีก
ถามไม่จบอีก
ครับ
นะ FC เดี๋ยวเราก็มาติดตามสวนคุณปิม
ใช่
กับคุณเปิ้ล
ใช่
ว่าดอกที่ชุดนี้ที่ออกมาเนี่ยสุดท้ายแล้ว
จะได้กี่ลูก
จะได้กี่ลูกหรือว่าอาจหางแย้ถ้าเรามีเวลาก็ มาดูซิ
มา อีกทีหนึ่ง
มันเป็นหางแย้หรือหางอะไร
<laughs> ตัวหางกระรอก
อ่ะพี่ทิพย์ฝาก FC ของพี่ทิพย์ด้วยยังไงเนี่ยถ้าเขาอยากได้ดอกประมาณนี้ต้องยังไงกันบ้างเนี่ย
ถ้าอยากได้ ของใครที่ยังไม่ออกหรือว่าทำท่า
ออกไม่ออกยังไม่เต็ม
ยังออกยังไม่เต็มยังไม่เต็มกิ่งยังไม่สะใจยังไม่ นะยังไม่ได้ดั่งใจเนี่ย
เนี่ย
ก็ เอา
เอา
ผลิตภัณฑ์
จำหน้าพี่ทิพย์เอาไว้
โทรมาปรึกษากันก่อนนะ
หมอนทองเกษตรพันธุ์หมอนทองหมอนทอง
หมอนทอง
หมอนทองเกษตรพันธุ์
โอ้
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0824149624 อีกครั้งนะคะ 0824149624 โทรมาปรึกษากันได้นะคะ
แล้วก็
ของอาจารย์ด้วย
ของอาจารย์ชาด้วยไม่ ต้องน้อยหน้านะ
ไม่น้อยหน้า เบอร์อะไรอาจารย์ชา
081 956 0322
เหมือนรางวัลที่หนึ่งเลย
เลขที่ออก
โทรแดง2เบอร์
ใช่
สองเบอร์ครับ
ค่ะ
เผื่ออาจารย์สอนอยู่ก็พี่ทิพย์มาได้สลับกันไปกันมา
พี่ทิพย์ นะจะมาดูในสวนให้ตลอดเวลา
ค่ะ
อำเภอ ไม่ใช่อำเภอดีกว่าจังหวัดเลย
นี่ ทั้งจังหวัดเลย
นครศรีธรรมราชนี่พร้อมเดินทาง
นะซานูเต็มระบบ
เต็มระบบนะ
ค่ะ
ครับ
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะปรับที่วางติดถนนใหญ่โอ้โหตรงนั้นประมาณ1,000 กว่าเอเคอร์
ได้
วางให้หมดไปเลย
รถพ่วงได้5พ่วง
พ่วง5 ถึง
รถพ่วง
10 พ่วง
5 ถึง 10 พ่วงกันนะ
ใช่
โอ้โห FC เดี๋ยวไปผลิตก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวฝากติดตามสวนคุณเปิ้ลคุณปิมด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามให้เป็นระยะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ปิม บ๊ายบา ย
ยิ้มใหญ่เลยเจ้าของสวนนะ
<laughs> ยิ้มเลดอก
ดอกนี้ยิ้มแล้วเนี่ยโอ้โห
ติดเยอะ
สวยปิ๊งนะ
สวย
สวยเยอะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ